เอา
เอา
เธอจงใส่หัวเธอไปด้วย วันทอง
เอา
เจ้าน่ะมันผู้หญิงสองใจ
ไปอีกเรื่องแล้ว
เมื่อว่าเท่านั้น ขุนแผนหยิบดาบขึ้นมา
และพ่อจะบน
ขุนแผนกำกำปั้นขึ้นได้ฟาดหน้าวันยม แขวปอบหลุดปอมึง
เอาเดี๋ยว
โอ้ย
เอียงล่ะ
ฟังแน่หนูจะว่า
จักเรื่องไหนดอก
จะได้ใจเรามาหมูเจ้ารับเลี้ยงใดนี่บอกอยู่นี่
ฉันล่ำกูรู้นั่งว่า
ขอโทษครับ
มันคือไปคนละเรื่อง
ขอโทษขอโทษ
เราปีคือวานหนูเป็นวันท้องยังงัน ดูบ่ได้มากสี่ปะนั่นนี้เพคะ
อย่าประกอบทั้งอัว
เว้ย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 
เอากูเรียนตรวจ iPad มันต้องมาเจออีหยังแบบนี้
เลวัดปากบ่ได้
ไม่งั้นล่ะเพคะ
นี่นั่นแหละมักอย่างนี้แหละ
เรื่องเดียวกันโอเคเรื่องเดียวกัน
สรุปเรื่องไหนดิ
เลวัดปากก็ได้ล่ะเพคะ พอเรียก
พอบ้านไก่ซึมเหงา หัวใจเบาบัดยามนอน จำว่าได้
ได้แต่นอนละทมกลุ่ม ให้หนูบาแทนก็ได้พี่
เอา
คือไฟสุ่มบ่มีหอนแต่ยามนอน จำว่าได้
ฮะ
ปากิติลาบ่อยากเบาโอ้
โอ๊ย
ย
ป้าติโช
จัดการมาเลยไปเข้าองค์หญิง
ไม่งั้นละบาด
อีขี้ข้าน้ำมาสาดสัว
ตายแล้วบัดนี้
มันอย่างไรไอ
อีนี่ละคอยเขามาหาอ่อนอ่องไส้ตลอดเลยเพคะ
เมืองมาเจียบกะล่าหัวหวังสิเลดอกป่าอีผีมาอีหาลก
องค์หญิงเดี๋ยวหม่อมฉันจะถีบซอย
โอ
เพคะ
้
องค์หญิง
ดีมากเลยสนม
จัดการมันจัดการมันเลยเพคะ
เดี๋ยวเพี่
เข้ามาหาองค์ชายตุมือตุเว้นหม่อมฉันเป็นหูเป็นตาให้องค์หญิง
องค์หญิงเพคะขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
กูถอย
ไปยัง
แม่มึงเอ้ยกระยันยี่หลีโพ
เดี๋ยวมึงบ่เหลือตัวนี้อยู่สุดท้ายที
กวนบริต โอ้ยใครอยู่บ่ยันเธอเกี่ยวปอมหนู ลามาเบิ่งเอาเอี้ย
ไล่มันออกจากเวียงจากวังเอามันไปลอยแพเลยเพคะ
เลี้ยงเสียเอาสูงนะมึงนี่เนาะ หัวกูแท้ๆมึงก็มาอ้อยเถอะเฮ้ย
นี่แหละดูสังเกตหนามันแต่ละคนด่ามันเลยเพคะ
งามไหลกะยาก งามไหลกะยูยาก น้องเพคะ
เปิดผมขึ้น เปิดผมขึ้น
เปิดขึ้นเห็นหยัง
กูบอก
องค์หญิงบอกมึงเปิดผมขึ้น
โอ้ย
ปาติโทอายของกสังเกต
องค์หญิงเพคะ
เดี๋ยวไอเอก
อ่ะ
ก็อยู่น้ำเจ้ามาแต่ว่าโดนก่อของกสังเกต แม่
เป็นแม่มึงอย่างอีก
อุ้ยสมมาเขาบอกอีตนเดียว
ผมขัง
องค์หญิง
องค์หญิงด่ามันอีกไหมคะยังมันแสบ
อย่าเผาดา
เดี๋ยว
พอ
เดี๋ยว
ให้หนูถามก่อน
ถามอย่าง
เหลี่ยมดีบ่เพคะ
ปาดไอ
ยิบ หัวหาพอง
ผมข้างหน้าเจ้าแม่
ยัง
ปัดมันหนาจังปังดีแท้
มึงบรรลุแต่รถไถเบรกใส่ติ
ผมยังมันหนาดีแท้ข้างหน้าแม่
ไหลมันออกจากเวียงจากบ้านของเฮา
เอาแหวกกลาง
นะ
เอาอีมาหัวค่ะแต่สัว มึงเป็นไง
เอาเลยเพคะจากไรกันถึงจังไดกันล่ะ
ไหลมันเอา อ้าวอีนี่กับหัวคักสัว
ไหลหนูเลยเพคะหนูบอกเขียดบอก
ไหลมันออกจากบ้านของเฮาได้ไหมคะ
สนม
จ้า
ให้มึงออกจากเวียงจากว่ากูไปเดี๋ยวนี้
ไปเลย เออ
มึงจะไปตายทางไหนก็ไป
ไปค่ะ ถีบมันเลยไปค่ะอันองค์หญิงว่าถีบม่อมฉันจะถีบมันเองนะเพคะ
อันบ่ต้องฝนปนันหนูนี้เองเพคะ
หนึ่ง
บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวม่อมฉันช่วยเพคะ
เนี่ย ตาเนี่ย
ปฏิโทอีองอย่างนี้หาก้อยตัว
โย
ร่างตี กูก็บอกว่าเอากูแต่
กูเคยอยู่แต่กูเคยถือบางเดือนแล้วกูอยู่สุดท้ายกูเจ็บก็โม
เอาคือเศร้าเหรียญไป
กูเจ็บสอง
โอ้ย เมืองหลดขนาดกุ้ม
สวยก็นี้ไม่มีอีกแล้ว
เดี๋ยวเอาไปเรื่องเลยมืออื่นมันเกิดดอกไม้
ตี
ก็เลยว่าสิจ้างแอนอรดีมางั้นสันดี
ตี
เมียน
จ้ะ
ผู้ใดนี่
แอนเดินไทยมาตั้งแต่เด็ก แอนไม่คิดจะเหนื่อย แอนไม่คิดจะล้า แอนไม่คิดจะท้อ และแอนไม่คิดจะพัก สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อ้วนตรงไหนสวยไหม
เดี๋ยว
ฮะก็จะหายใจเพราะเอ็มจะพาซอ
ตอนนี้มันมีซิงเกิลไหมเหรอบ่แมนบ่ครับ
จิ้งเกินว่าจังใด
ที่เสิร์ฟนั่นเด้ลองให้ฟังนะครับ
ว่าจังใดก่อน โอ้ยแอนเลื่อมแก จีมวนอ่ะอย่างก่อน
เอาอันนี้แม่นแอนอรดีป่ะครับเนี่ย
แอนค่ะ
แอนยัง
บ่แม่นแอนอรดี
แอนยัง
แอนอมเอ็น สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
โอ้ มันมีไอดี
โอ้ยหายใจพอยิ้ม
โอ้ปาด
เศร้าให้แม่ยายนูเรียนมาเท่ายังนัง
ไป
เอา
เจ้าว่านั่นเรียนนะโม
สลับกันครับบอสสลับกันครับ
เอามาเถอะแม่ไปอยู่จะยุ่หันซุ่มเดียกระได
เออคือบอกมา
ออกมาเถอะแม่ โอ้ยเรียนทาที่ไปแต่งหนาเสด็จเดี๋ยวนี้แม่
โอ้กูน่ะเบิ่งมันยางขึ้นมาดู มองมันมา มันยางมันลงมาตับตับน้ำมูลมันเป็นอย่าง
เอาฮอดมองออกแล้วบ่ค่ะ
นี่ ซุ่มปีศาจ
เอาไหมอ่ะ
พวกเธอเดินทางมาหอดเลย
เอาไหมอ่ะ
ก็ลงมาเผยธาตุแท้ให้พี่น้องเห็นไปเลย
อย่าเอาไปไว้กินแน่น
จิตใจต่ำซ้
อย่าง
ำบ่ได้เวียกบ่ได้งานนี่มันจะทุ่มแล้วเมียก็หัวจะเสนอจิตออกมา
อ้าว
อย่าไปยืนอยู่มองเดียวกัน
ไม่ยัง
ไม่อัดกูสิรู้
แน่
แน่ผู้ใดเนี่ย
ออกมาไก่เป็ดปีศาจโลติ
กูละว่าแม่งเข่ามิวสิเคิลแล้ว
แม่น โอ้ย
โอ้ยอลังการโซ่กันสิอลังการกระโพดดอก
เอ้าอลังการตัวคะ
เจ้าทรงผมกูคือเต่าหยองวะ
กูยอขึ้นเต่าหยองต่อสู
นอก
ฮะ
พุ่น
ตั้งใจเฮ็ดบักคักเลย
เอา
เอา
เอาขวัญใจแฟนกับตุมานามูได้ไป
ไปเอามาแม่ไอ้
มาแม่
มนเด้อค่ะนิมนต์เด้อค่ะ
มนต์เด้อค่ะ
ต้อนรับต้อนรับต้อนรับ สวัสดีครับหัวหน้าขวัญใจแฟน
นี่แหละค่ะพี่น้องพระเอกนมข้อยทอแขนแม่นจักรพันธ์
ผู้ใดตั้งอีกไป เฮ้ยอีห่านี่ก็อะไร
สวัสดีหัวหน้าครับ
สวัสดีครับอันแฟนมาครับ
เอ้าเมื่อวานดีแท้
พากันมาหอดโดนละบอ
โอ้ยหัวตะหอดนี่ละจำทางเขาบ่ได้
โอ้ยเนาะ
อันพากันเล่นเรื่องหยังก็ดี
อันเลี้ยงแม่ไปเฮ็ดเนี่ยยาง
ว่าท่านได้ตั้งซื้อ
แมนครับ
ให้ลาเป็นหยัง
เอาปรึกษากันแน่ละ
อันหวัดดีค่ะ
บักโม่ตัวนี้
คุณบ่ค่ะ
โม่ มึงอยู่ขวัญใจแฟนมึงก็ได้เป็นพระเอก
เอา
เดี๋ยวนี้มาอยู่นี่บ่แม่นบักโม่แล้ว
เป็นหยังครับ
ถือว่าจังได๋ก็ละ
โมนาลิซาเหรอเนาะค่ะ
โอ้ ไอ้ ลาได้เล่นเป็นหยังนี่
อุ้ยลาที่นี่อุ้ยลามาห้อยประสบการณ์หลายแท้
โอ้ อย่าลาตอบ เบิ้งตีนกาสะก่อนแน่
มาหอด
ไอ้เล่นเป็นหยังถามน้อง
เล่นให้
อุ้ยให้เล่นเป็นพระเอกหมดแล้วเนาะค่ะ
ไอ้เป็นน้องพระเอกก็ได้
เอ้าคือที่เป็นน้องพระเอก
เล่นให้ก้อนเบิ้ง
มันบ่เป็นมันบ่คือน้องไหม เอ้ยหวัดดีพี่น้องเด้อค่ะ สุภูสุคน
ไม่ยังอีกละบัด
จักแล้ว
ไอ้ ไปเหมือนกะเฮาเลยบัด
เอาไปค่ะเชิญเชิญเด้อเชิญเขาพักผ่อน
อันหัวหน้าจะพาไปก่อนจะไปขอส่งคำหนึ่งแน่
สาวบอลำขอให้ขอคิดดิ
เออเมื่อกี้ถามว่าเลยเป็นหยังเป็นบ่
เนาะค่ะ
ตอนเตาบอดนกไหสุริเป็นเตา
บักไก่มันเลยเป็นหยัง
เพิ่งคือว่าเอาคักแท้
เอาสิเรียนว่าจังไหนบัดนี้
เนี่ยเพิ่นหนีที่จากแล้ว
อันเฮาสิเฮ็ดหยังให้เพิ่นเบิ่งนี่
ฮะ
เฮาเฮ็ดหยังให้เพิ่นเบิ่งบ่
เขาก็มายืนโชว์ความงามแล้วเนาะ มันก็เอิ้นคนเขาคุมเปียงอีห่า
ว่า
โอ้ยมาจับจูดคักแกเอ้ยไม่
เอาไม่กับบ่ดังอีก
โลโลถ้ากูให้ถึงไม่บอกออกหามนี่เอิ้นพี่น้องเขากุมบังดู
สวัสดีครับ พี่น้องที่เบิ้งไล่สดอยู่ตอนนี้นะครับผมเฝ้าเขากลุ่มเด้อ139 บาทจะเบิ้งไก่ไหลละอ่างแต่ว่าได้มากนาเทโรนี่
อุ้ยที่ไม่น่าปุยลุยเนาะมามือนี่
เอ้ยเบาดีจริงๆนะแม่
เด็กหน่อยเนาะสัวขนาดเข่าพอแห้งเหรอแม่
แน่ ปางสัน คือตาแดงก็มาแตะไก่ติเมื่อ
ซ้อมบทโศกมาน้ำทางเลยไห้
อยู่อย่าบ่าเมาเด้อสัว ตาแดงจึ้งเครื่องดวงนกคุดปูด
สีตามาน้ำทาง
โอ้
เอาเนี่ยก็
สีตา
โอ้ขยี้ตา
ขยี้ตา
สีตามุกข่อยอยากอาย
คนขายน้ำปลาแบบนั้น
จักแล้วมัน
ดังดีอยู่
เออดังดีอยู่บันนี้ล่ะ
139 บาทครับวันนี้มาหอดจอดถึงแล้วครับ แม่นจักรพันธ์ครับผม
ตัวจริงตัวจริงๆนี่
ตัวจริง
ตัวจริง
อันนี้บอกกำนันแพ้
แม่นี่กำนันแพ้ครับ
สวัสดีกัน
ครับผม
โอ้ยตายซะเนาะ
มาตกมาปีนี้มารอแถวปะ
ตะกี้พ่อรอติมา
ปากกาเอ้ยเขาย่องรอแล้วบ่มีคำสีเว้าเนาะ
เอ้าเมื่อประเทศไม่เล่าผู้เดียวเนาะ
มึงอย่าส่งผมไปก่อน
เต้าหยอง
นี่บอกส่งผมเต้าหยองอ่ะ
เต้าหยองฉากใดนี่เป็นสิ
อ้าว
อ้าวไม่กลับมาดิ
มาแล้วมาดิ
โอ้เฮาเฮ็ดจะไดก็เฮ็ดไปเลยเนาะแบบว่ายินดีต้อนรับเด้อค่ะ
มาซอยกันซอยกัน
ครับครับ
โอ้พระเอกฮอตดี้ทวีศักดิ์
เอาผู้ใดดึงข่อยเขา
จีบเฮ็ดงานเป็นทีมดีเฮา
โตกับว่าต่างกันจากเข้า
ไม่ใช่บิวดึงเข้ามา
อันนี้บ่ท่านเนี่ยอ่อนแอเป็นบ่
อ่อนแล้วค่ะ
อ่อนนะ
อ่อนแล้วเรียบร้อย
บ่ท่านได้อ่อนแต่ว่าคนเบิ่งประมาณ 3,000 กว่าแล้วตอนนี้
ข่อยคือบ่ท่านแต่งหน้าอยู่สั่นน่ะ
ว่าแต่
อ้าวตั้งแต่ข่อยกับหัวตามากหนาแม่เนาะ
ไม่ยังดอกนามึงเจ้าแมวโดดขามเชื่อรอดอก
อันนี้บ่ทันได้แต่งหน้าบ่
บ่ท่านแต่งอยู่ครับ
อันนี้ก็บ่ทันได้แต่งหน้า
บักแพ้บักแพ้มันแต่งแล้ว
แต่งละบ่นี่
โอ้ยคนผู้ดีเขาบ่เฮ็ดโดนดอกข่อยแต่งบ่ได้คันแต่งคนจำข่อยบ่ได้ไหม
เออค่ะ
เอา แพ้ หน้ามึงแหม
เพื่อเต้าหยอง
เต้า จะมาเต้าหยองถ
หน้าคนจะได้มาคือบักย่อสุกแท้
เอ้า
นี่แหละก็กูจะออกจากเสียงหัวก็ย้อนอันนี้แหละก็ย้อน
แต่ว่าทรงผมมึงงามอีหลีมือนี่
เออเออ
แมนมึงเห็นแขกรับเชิญบ่นี่นาปุยลุยไปลายแต่ละคน
เนาะค่ะ
แมน
ดีเนาะจะดีใจไปเถอะแล้วงานก็บ่ได้เงินเขาหรอก
ว้าย
เอาว่าอยู่นี่งานยกสินี่
ตลกน้องก็บ่ได้ผู้อื่นมันสิได้เนาะ
งานยก
เอา
ปิดประตูหัวเด้อซุ่มอยู่หน้าบ้านเด้อ